สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาฉีดวัคซีนนะจ้า แม่มณีมาฉีดวัคซีนเข็มสองจ้า นี่คือบรรยากาศของการมาฉีดวัคซีนนะจ้า เดี๋ยวตามมาเบิ่งนะจ้า จ้า นี่คือบรรยากาศของการเรียงคิวฉีดวัคซีนนะจ้า อยู่นาโน บรรยากาศฉีดวัคซีนนะจ้า คือกัน บรรยากาศมาฉีดวัคซีนนะจ้า แม่มณีก็มาฉีดคือกันจ้า เป็นเข็มสอง นี่จ้า
ครับ ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับ
คือบรรยากาศ
มีใครพ้อบัตรประชาชนของพ่อบุญโฮมบ่นะครับ คือบัตรประชาชนหายนะครับ บัตรประชาชนหายครับ ผู้ใดพ้อ ผู้ใดพบ ผู้ใดได้ เอามาแจ้งไว้ที่ผมก็ได้ นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ พ่อบุญโฮมบ่ครับ
จ้า นี่คือบรรยากาศที่เพิ่นมาเรียงแถวฉีดวัคซีนเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า
เราอยู่
จ้า
อ๋อ มันหลุดครับ ครับ ถ้าเราผู้เก็บได้เด้อครับ ผู้เก็บได้ เอามาหาผมก็ได้ครับ ผมประชาสัมพันธ์บอกเราครับ ถามหาอยู่บัตรประชาชน เข็มสองมาตัวนี้เด้อครับเด้อ ตัวนี้ เข็มสองว่าบัตรคิวเขาฉีดเลยครับ บ่ได้ใช้บัตรประชาชนครับ ใช้บัตรประชาชนเป็นเข็มแรกครับ เข็มแรกก็มาถ่ายบัตรประชาชน วัดความดัน อันนั้นเข็มสองวัดความดันแล้วมายื่นบัตรนี่ครับ ไปนั่งรอคิวเขาฉีดเลยครับ
จ้า นี่คือบรรยากาศวัดความดันเด้อจ้า ฉีดวัคซีน ตอนนี้รอวัดความดันอยู่จ้า
เอา ผู้วัดแล้ว ความดัน
วัดมันความดัน แม่น รอเพิ่น
จ้า กำลังรอ จ้า ตอนนี้ก็ท่าหมอฉีดเข็มสองอยู่จ้า กำลังรอหมออยู่เด้อจ้า จ้า ตอนนี้แม่มณีกำลังจะขี่รถกลับบ้านเด้อจ้า ฉีดวัคซีนแล้วจ้า กำลังขี่รถกลับบ้านเด้อ ฉีดเรียบร้อยแล้วก็หายห่วงแล้วล่ะ เข็มสามต่อไปอีก